หนูจ๊ะ ช่วยมาเล่นเกมกับตาหน่อยสิ ถ้าหนูชนะนะ หนูเอาตังตาไปเลยห้าแสน แต่ถ้าใครแพ้นะ ต้องถอดเสื้อผ้ากันคนละชิ้น
ได้ค่ะ พี่เอ้ย ปีใหม่ เผ็ดดี เผ็ด
กูไม่ถอดอีกหรอวะอีโง่
เอ้า ไม่ใช่ตาแกเหรอวะ โดนหลอกจนได้ เอ้ารถฉันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย หยุดนะ หายไปไหนแล้ววะ เอ้า รถฉันนี่
เดี๋ยวก่อนครับ
คะ
ผมได้รับแจ้งมาว่ารถของคุณอ่ะ มีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ ขออนุญาตค้นรถนะครับ
อ๋อ ค่ะ เออ นี่เออนี่มันไม่ใช่ของฉันนี่คะ
เชิญไปโรงพักกับผมเลยนะครับ เชิญครับ
เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับ
ฉันจะให้แกไปครึ่งหนึ่งก่อน พวกแกสองคนเนี่ยต้องทำให้ฉันอีกเรื่อง แล้วฉันจะให้คืน
พี่เขยบ้านคะทำไมนัดฉันมาที่มืดๆแบบนี้คะ ฉันกลัว พี่เขย
จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้อยากหย่าคุณเลยนะ แต่คุณโดนเจ้าหน้าที่จับตัวไปอ่ะ ผมอายคนอื่นเขา ผมก็เลยต้องขอหย่ากับคุณ คุณเข้าใจผมใช่ไหม
ค่ะ
หย่าไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ทำไมล่ะครับ
ก็ถ้าคุณจะหย่า คุณต้องให้ค่าเสียหายเธอเป็นจำนวนเงินแปดล้านบาทนะคะ
ฮะแปดล้าน เขาต้องให้ผมสิครับ ผมเป็นคนเสียหายนะ
ก็
แม่
ก็เพราะฉันรู้เรื่องเร็วๆของแกทุกอย่างแล้วยังไงล่ะ
มาม่าพูดอะไรครับ ผมไม่เข้าใจ
หวังนี้แหละ ฉันต้องจับแกให้ได้ไอ้ลูกเขยชั่ว
ไอ้สารเลว อ๋อ คิดว่าบ้านกูรวย มึงเลยวางแผนจะหย่ากับกู เพื่อเอามรดกบ้านกูไปงั้นเหรอ มันเลวไปสิบชาติ เพราะมึงจะไม่ได้อะไรจากกู นอกจากหนี้สิน กูจะฟ้องหย่ามึง เรื่องเร็วๆที่มึงทำกับกู มาคะ
โถ่ยไม่ได้อะไรสักอย่างเลย